สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม กับช่องฮิมทางหย่างเลาะนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่หน้าวัดพระแท่น อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เส้นทางไปมาสะดวกสบายนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งรูปเหมือนหลวงปู่พิบูลย์ที่สูงถึง ยี่สิบห้า เมตรนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดเช็คอินนะครับ แห่งใหม่ก็ว่าได้นะครับ ย่างเข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับ มีต้นไม้ต้นไม้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ทางเข้านะครับ สองฝั่งนะครับ สองข้างทางนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับ เทพบุตรนะครับ เทพธิดานะครับ ซึ่งทางขวามือนะครับ จะเป็นเทพบุตรพนมมือนะครับ เรียงรายกันยาวนะครับ ส่วนฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นเทพธิดานะครับ พนมมือต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ย่างเลาะต่อมานะครับ เราก็จะมาเห็นประตูทางเข้าวัดนะครับ เก่านะครับ ซึ่งประมาณเกือบ หกสิบ ปีนะครับ ประตูนี้นะครับ จากปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปสมัยเก่านะครับ ธาตุเก่านะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับ บูชาดอกไม้นะครับ ตามศรัทธานะครับ เพื่อคารวะหลวงปู่นะครับ มีดอกไม้ มีธูป มีเทียนนะครับ เพิ่นว่านะครับ ถ้าผู้ใดมาฮอดดินแดนนี้แล้วนะครับ แสดงว่ามาถึงดินแดนแห่งธรรมแล้วนะครับ
ให้มันดักดัง
อืม
ครับ อันนี้เราได้นะครับธูปเทียนดอกไม้แล้วนะครับเราก็ย่างมาที่บริเวณด้านหน้านะครับ รูปเหมือนของหลวงปู่พิบูลนะครับ สูง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปช้างนะครับ รูปม้านะครับ แล้วก็จะมีงูจงอางใหญ่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทางขึ้นบันไดนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องนะครับย่างขึ้นไปกราบไหว้คารวะหลวงปู่พิบูลนะครับ ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ครับประวัติหลวงปู่พิบูลนะครับ เพิ่นเกิดอยู่นะครับอำเภอธวัชบุรีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีอาชีพค้าขายนะครับ แล้วก็ทำนานะครับ เพิ่นก็ได้แต่งงานนะครับ กับหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ได้ลูกสาวนะครับ ได้ลูกสาวใหญ่แล้วนะครับ มีครอบมีครัวนะครับ เพิ่นก็เลยลาลูกลาเมียนะครับ ออกบวชนะครับ ได้ไปบวชกับพระอุปัชฌาย์นะครับอยู่หนึ่งปีนะครับ จากนั้นนะครับ ได้ออกไปแสวงหาธรรมนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงประเทศลาวนะครับ ได้พบกับอาจารย์ไม้เฒ่านักเมินนะครับ หรือว่า สิบสอง กิโลนะครับ อยู่ที่ภูอากหรือว่าภูเขาควายนะครับ ได้เรียนได้ปฏิบัติธรรมนะครับ กับอาจารย์อยู่ประมาณ สิบสอง ปีนะครับ จนได้บรรลุธรรมนะครับ เพิ่นก็เลยได้ส่งมานะครับ ประกาศศาสนานะครับ ว่ามีวัดร้างนะครับ อยู่ทางทิศเหนือของหนองหานนะครับ เป็นวัดเก่านะครับ ให้หลวงปู่พิบูลนี่นะครับ เข้ามาสร้างมาแปลงนะครับ ให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่นะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ของรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ เป็นเครื่องตำหมากนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของรูปเหมือนนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปบาตรนะครับ ส่วนบริเวณฐานนะครับ ด้านล่างนะครับ เพิ่นก็จะมีรูปปูนปั้นนะครับ เป็นวัฒนธรรมนะครับ อีสานของเฮานะครับ ฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับ ประเพณีงานบุญงานบวชต่างๆนะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ได้ศึกษานะครับ เป็นรูปวิถีอีสานนะครับ การเกี่ยวข้าวไถนานะครับ ย่างเลาะต่อมานะครับ บริเวณข้างรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ ก็จะเป็นสิมเก่านะครับ ที่พระสงฆ์นะครับ เพิ่นใช้นะครับ ตั้งแต่สมัยหลายปีแล้วครับ นี่ทรงเบิ่งนะครับ ยังเป็นสมัยโบราณอยู่นะครับ สำหรับเพิ่นใช้พิธีกรรมการบวชนะครับ การทำวัตรเช้าทำวัตรแลงนะครับ เบิ่งสภาพแล้วก็ถือว่าเก่านะครับ เก่าแก่พอสมควรนะครับ ปูนก็ลอกนะครับ อิฐก็ก่อนนะครับ หลังคาก็รั่วนะครับ ถือว่าเป็นนะครับ มรดกนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ที่ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ หลังคาก็เป็นกระเบื้องสมัยเก่าเด้ครับ ประตูหน้าต่างก็ยังเป็นไม้นะครับ อิฐก็เป็นอิฐแดงนะครับ ที่เพิ่นใช้ก่อสมัยแต่กี้นะครับ บ่ต่ำกว่านะครับ บ่ต่ำกว่าประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะครับ สิมนี่นะครับ ครับย่างเลาะต่อมานะครับ บริเวณข้างสิมนะครับ ก็จะเป็นที่ไปที่มาของคำว่าวัดพระแท่นนะครับ เพราะว่านะครับมีแท่นพระเก่านะครับ มาแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ บริเวณนี้เป็นวัดเก่านะครับ เป็นป่าดงดิบนะครับ บ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาถากถางนะครับ จนถึงพ.ศ. สองพั สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หลวงปู่ได้เข้ามานะครับ ได้พาชาวบ้านนะครับ
ต้องทันได้เปิดเด้อ
จะเป็นชาวบ้านไทยนะครับ มาถากถางนะครับทางเข้าไปในป่าดงดิบแห่งนี้นะครับ
ทันได้เปิดแล้วนะ
ก็เลยเห็นแท่นพระเก่านะครับ อันนี้สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ บ่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ มีแต่แท่นพระเก่านะครับ อยู่บนศาลาวิหารเก่านะครับ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าวัดพระแท่นนะครับ ตรงกับแท่นพระเก่าอันนี้ เสียดายครับมื้อนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับ ก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้มาให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ศาลานี้นะครับ เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อคลุมนะครับ ครอบนะครับ ฐานพระเอาไว้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ว่าฐานพระอีหลีนะครับ จะอยู่บริเวณด้านในนะครับ ครับ ย่างเลาะต่อมานะครับ ข้างๆกันนะครับ ก็เป็นศาลาโรงธรรมนะครับ ที่หลวงปู่พิบูลนะครับ ใช้แสดงธรรมะนะครับ โปรดญาติโยมนะครับ ตั้งแต่ตั้งวัดเป็นต้นมานะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ เสาก็คิดว่าน่าจะเป็นเสาต้นไม้ทั้งต้นนะครับ ไม้ก็ยังดีๆอยู่นะครับ ไม้พื้นนะครับ อาจจะมีชำรุดแน่นะครับ เป็น เป็นบางส่วนนะครับ แล้วจะมี ธรรมาสน์เก่านะครับ อายุบ่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ นี่นะครับ อายุบ่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ ซึ่งทางวัดนะครับ เพิ่นก็ได้อนุรักษ์นะครับ ไว้ให้ชนรุ่นหลังนะครับ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ได้ศึกษานะครับ ว่าเป็นมาจั่งใดนะครับ มีความ ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับ สมบูรณ์งดงามอยู่นะครับ ธรรมาสน์อันนี้นะครับ ประมาณร้อยกว่าปีนะครับ ที่ผ่านมานะครับ มีจิตรกรรมนะครับ บน ฝานะครับ ทั้งสามด้านนะครับ มีหลังคานะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบอยู่ครับ ผ่านมาเกือบอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับ ศาลาโรงธรรมนี่นะครับ ก็จะมี สองชั้นนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นสำหรับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับ สำหรับเทศน์นะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นญาติโยมนะครับ ในการมาวัดมาว่าฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ สมัยตะกี้นะครับ ข้างนะครับ ธรรมาสน์นี่ก็จะเป็นการเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับ พุทธประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแหน่เด้อครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เอาหอยบ่อย